สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่าไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2568 ของผู้ที่เกิดราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิก เลข 3 เป็นดาวเจ้าเรือน สีชมพูเป็นสีประจำราศีเกิดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ การทำนายการงานการเงินโชคลาภสุขภาพ แล้วก็ความรักนะคะ เรื่องแรกค่ะ การงานของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ การงานของคุณนะ จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ซึ่งมาจากความรู้ความสามารถนะคะ ความเป็นอะไรที่เป็นเฉพาะตัวความพิเศษของตัวคุณเองนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ขายของออนไลน์นะคะ จะมี FC มีคนติดตามเข้ามามากมากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่คุณสะสมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงนะคะ หรือว่า สินค้าของคุณนะคะ หรือว่าการที่คุณเป็นเหมือนกับว่ายูทูบเบอร์เนี่ย ก็คือการที่ให้ความสุขกับคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมี FC มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เยอะมากๆค่ะ ไม่ค่อนข้างเลยนะคะ เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้ให้คุณเหมือนกับว่า จะบอกว่าไงอะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ pattern หรือว่าบรรทัดฐานของตัวคุณเองอะค่ะ ก็เหมือนกับว่าทำให้ดีดีขึ้น ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น FC คุณก็จะเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็มากขึ้นด้วยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง การเงินค่ะ กงล้อแห่งโชคลาภค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ เงินทองของคุณเข้ามาค่อนข้างหลากหลายช่องทางนะคะ อะไรที่คุณลงทุนไว้นะ ก็คือจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ อย่างคนที่เกี่ยวกับ การเล่นแร่แปรธาตุนะคะ หรือว่าซื้อคอนโด ค้าทองคำซื้อทองคำไว้อะค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นขาขึ้นของคุณเลยนะคะ การเงินของคุณนะ อะไรที่คุณรอคอยอยู่ก็จะสำเร็จด้วย การลงทุนของคุณนะคะ ก็มีเงินเข้ามางอกเงยมาเป็นกอบเป็นกำนะคะ ได้กำไรนะคะ คนที่ทำการค้าก็จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางอย่างที่บอกอะค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพค่ะ ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับระบบไขสันหลังนะคะ ไม่ควรอั้นฉี่ ไม่ควรเหมือนกับว่าเราสนุกกับการทำงานนะคะ มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น เราก็เลยเหมือนว่าทำเดี๋ยวอีกแป๊บนึงน่ะอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่าเมื่อคุณปวดเมื่อยอะไรก็แล้วแต่ให้พักผ่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขสันหลังอย่างที่บอกว่าเหมือนปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ปวดคออย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือให้พักผ่อนนะคะจ้ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักช่วงนี้นะคะ เดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ขึ้นมาค่ะ ไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ คนโสดนะ ท่านบอกว่าให้คุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ จะลงทุนยังไง จะทำอะไรยังไงนะคะ แล้วก็จะทำยังไงให้คนเหมือนกับว่าเข้ามาติดตามคุณเยอะๆนะคะ คนที่ทำงานยูทูบเบอร์หรือว่าขายของออนไลน์นะจ้ะ เพราะฉะนั้นก็คือความรักของคุณไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ ส่วนคนมีคู่ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ความไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยเราทำงานจนลืมเหมือนว่าเอาใจใส่คนรอบข้างนะคะ เอาใจใส่คู่เราอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าเงินใครก็อยากได้ เพราะฉะนั้นก็คือให้ควบคู่กันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขในครอบครัวในบ้านด้วยนะจ๊ะ ค่ะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพ ต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวมนะคะ มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ท่านบอกว่าช่วงนี้นะคะ บางทีบางครั้งอย่างที่บอกว่าคนที่มีคู่นะคะ ให้ดูแลเอาใจใส่คู่เรานะ แล้วก็คนที่โสดก็คือท่านบอกว่าให้โฟกัสไปเรื่องการงานการเงินนะคะ เรื่องคู่ยังไม่โดดเด่นนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณลงทุนนะคะ ยังไงท่านบอกว่าลองให้พิจารณาเป็นพิเศษนะ ถึงเราจะมี FC มีคนติดตาม มีคนสนอกสนใจกับสินค้าของคุณ แต่ก็คือให้ดูดีๆนะคะ จะส่งจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าตีกลับมาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคัดสรรหรือว่าดูดีๆกับคนที่เขามาจองสินค้ามาซื้อสินค้ามาเอฟสินค้าเราอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวราศีพิจิก ท่านอยากบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษ อยากสื่อสารอะไรกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ท่านบอกว่า50-50 เพราะฉะนั้นก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราลงทุนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยลงทุนเราเอากำไรไปลงทุนเพิ่ม หรือเอาทุนไปลงทุนเพิ่ม เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ พิจารณาพินิจพิเคราะห์นะคะ จะบอกว่าคำสุภาษิตคือช้าๆได้พร้าเล่มงามอะค่ะ ชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้จะลงทุนจะทำอะไรนะคะ ท่านบอกว่าพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าเงินทองใครก็อยากได้ แต่ถ้าคุณลงทุนไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า ตำน้ำพริกละลายและแม่น้ำอย่างนั้นก็ไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นลงทุนอะไรก็พิจารณาเป็นพิเศษนะคะ ในเดือนนี้นะคะค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีพิจิกค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยสำเร็จ ร่ำรวยสำเร็จ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟัง การทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ